สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสินถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Powering the future Empowering the people.
นี
อ่
อ่ามาตรงที
่
า
กงแล้วนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องจุดธูปไหว้องค์ทีกงกันครับที่นี่จุดธูปสามดอกไหว้องค์ทีกงครับ
ค่ะ อ๋อ
เปิดทาง
ด้วย
เปิดทาง
เปิดทาง
เปิดดวงชะตา
เปิดดวง
เปิดดวงชะตา
เปิดฟ้า
ชะตา
เปิดฟ้า
เปิดฟ้า
เปิดดิน
เปิดดินอ่ามาแล้ว
เปิดดินนะคะ อา
เรามาถวายผลไม้ห้าอย่างกัน
พร้อม
ค่ะ
แล้วก็มีอุ๊ยขนมโอ้
ครับ
นี่มะม่วงไทยทิพย์
นี่
อร่อยมาก
โอ้นี่สุดยอดเลยถ้าเราถวายองค์ทีกงเนี่ยเป็นการเปิดทางเลยให้ขนม
อืม ค่ะ
อืม
อ๋อ
เนี่ยขายดีมากๆเลย
สา ธุสาธุ
โอ้
<laughs> แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออพักกองสักสักครู่ได้ไหม
เออ <laughs> ทำไม
ไปเอาจีแปดแปดมาด้วยดิ
อา จะถวายเหรอ นะคะอ่า
เออ
งั้นเดี๋ยวนำผลไม้ถวายนะคะ
อ่าเรามาถวายกันครับผม
ครับ
วางด้านนี้เลยครับ
แล้วก็เวลาจะถวายอย่างเงี้ยค่ะ พี่หมอขวัญอันนี้เราก็ต้องฉีกซองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ต้องฉีกซองด้วย
อ๋
นี่
ครับ อ่
นี
อ
าฉีกซองแล้วก็ยกสามทีนะครับหนึ่งสองสามเฮงเฮงเฮงนะครับ
่ เฮ ง ๆ ๆ
การไหว้องค์ทีกงเนี่ยเดี๋ยวพี่ขวัญจะเล่าให้ฟังว่าการไหว้องค์ทีกงเนี่ยเป็นการที่เปิดทาง
ครับ
คือจุดแรกไม่ว่าจะไปศาลเจ้าไหนก็ตามนะต้องไหว้องค์ทีกงก่อนเ
อืม
อืม
พื่อเปิดทางว่าขออนุญาตเข้าไป
อืม
อืม
สองเพื่อเปิดดวงชะตาของเราบอกกล่าวตัวตนว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรทำให้เราโชคดีกิจการมั่งคั่งร่ำรวย
ค่ะ อืม อืม
ผมสังเกตเห็นแบบว่าต้องมีเสียงดังๆด้วยต้องดังทุกที่ไหม
เออ
ผมเป็นคนเสียงดัง
โอเค
ผม
นึก
<laughs>
เป็นคน
ว่านึกว่ากลัวท่านไม่ได้ยิน
ผมเป็นคนเสียงดังแล้วผม
เออ
ครับ
เนี่ยมันต้องแบบเปล่งเสียงดังๆให้ได้ยินถ้าเราบอกในใจว่าผมชื่อก็เบญจพลครับ
เออ เออ
เออเออเออ
ท่านจะได้ยินไหมอ่ะแต่บอกผมชื่อ
เออจริง
อืม
เบญจพลครับท่านรู้สึกว่าเออจริงใจนะ
เออ สะดุดหู
เออ
เออใช่สะดุดหูอะไร
เออ
เออ
เออเพราะผมเคยไปไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮ่องกงอะนะชาวฮ่องกงหรือชาวต่างชาติเขาเห็นคนไทยไปนะเขาจะรีบเข้ามาแจมเลย
ประมาณนี้ครับ ใช่
อา
เพราะเสียงดังมาก
เสียงดังมากครับ
เขาแบบเออไหว้จริงจังแน่ๆเขาก็จะมาไหว้ด้วย
หนึ่งในนั้นก็เป็นผมเป็นคนไหว้ที่นั่นแหละค
โอ้โห
<laughs>
รับ
คนเขาก็จะมาแจมเต็มเลยโอ้
อา เราก็ต้องพูดเสียงดัง ๆ รวย รวย
รวยรวย
รวยเออ
บางคนบอกว่าเวลาจะพูดรวยให้แบบว่าอยู่ๆก็พูดรวยรวยรวยจนตกใจ
เดี๋ยว
<chuckles>
มีหลายวิธี
เดี๋ยวพอไปถึงหน้าองค์เทพเจ้าเฮ่งเจียมันจะมีคำพูดหนึ่ง
ค่ะเออ
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวจะพาทั้งสองคนพูดนะครับ
อ๋อ
อ่าตรงที่เรากำลังจะเดินมานี้เป็นวะ
เป็นจุดรวมเจ้าครับ
อ๋
อ๋อ
เป็นจุดรวมเจ้าของทั้งหมดเลยฮะ
อ
ก็คือเจ้าทั้งหมดอยู่ตรงนี้คือเราเราไหว้ตรงนี้ก็เท่ากับว่าได้ไหว้ทุกเทพเจ้าเลยใช่ไหมคะ?
เจ้าทั้งหมดมารวมด้วยกันครับ ไว้ตรงนี้ครับผม ใช่ก็จะมีกระถางธูปด้านหน้าทั้งหมดห้ากระถาง
ครับ
ในการที่ว่าเวลาประชาชนที่มาไหว้เนี่ยเขาก็จะมาปักธูปทั้งห้ากระถาง
อืม ค่ะ อืม
อ๋อ
กระถางละสามดอกครับมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดดอกแบ่งปักอย่างละสามดอกสามดอกครับ
อืม
อ๋อ
เนาะแล้วจุดตรงนี้เราต้องตั้งจิตถึงเทพองค์ไหนยังไงบ้างคะ?
ตั้งจิตถึงเทพเจ้าทุกพระองค์
อ๋อ
อ่ะม เดี๋ยวพี่ขวัญพาไหว้เลย
ค่ะ
ครับ
ขอกราบอัญเชิญ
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 เทพยดาฟ้าดินเทพเจ้าทุกพระองค์ในศาลเจ้าแห่งนี้
ไหว้เสร็จแล้วยังไงครับตรง
อืม
จุดต่อไปเราไปไหว้ไต้เสี่ยฮุกโจ้อ่ะแต่
นี้
อ๋อ
เราจะได้ยินองค์เฮ่งเจีย หรือองค์หงอคง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
องค์ไซอิ๋วอ่าเราจะเคยได้ยินอย่างเงี้ยแต่ชื่อเต็มๆคือไต้เสี่ยฮุกโจ้
อ๋อ ไต้เสี่ยฮุกโจ้
ไต้เสี่ยฮุกโจ้
หรือคนทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปที่ไหว้มานานเนี่ยจะเรียกว่าอากง
อืม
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 ทำไมถึงเรียกอากงจะได้ใกล้ชิดจะได้สัมผัสเหมือน
เออ
เหมือนเป็นลูก
กราบ
เหมือน
หลาน
ลูก
เออ
อื
หลาน
ขอความเมตตา
ขอความเมตตา
ม
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ไต้เสี่ยฮุกโจ้กัน
อ่ะเราไป
เออ
ครับ
กราบกันนะ
เชิญครับ
อันนี้เป็นชุดเครื่องทองเป็นชุดเครื่องถวายซึ่งบ่งบอกถึงเรื่องเงินทอง
ครับ
อืม
บ่งบอกถึงเรื่องความมั่งคั่งมั่งมีนะครับ
อ๋อ
ส่วนผลไม้ก็เกี่ยวกับการถวายองค์ไต้เสียฮุกโจ้น้ำมันสำคัญมากในการที่เติมน้ำมันตะเกียง
ค่ะ อืม
อื
อ๋อ
ม
เป็นการสลายเคราะห์เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้ปีสองห้าหกห้าเป็นปีทองของเรา
ค่ะ
อ๋
ครับ
นี่
อ
องค์ไต้เสียฮุกโจ้
องค์ไต้เสี่ยฮุกโจ้
องค์ไต้เสี่ยฮุกโจ้
ในปีสองห้าหกห้านี้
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 จงเป็นปีทองของข้าพเจ้า
จงเป็นปีทองของข้าพเจ้า
จงเป็นปีทองของข้าพเจ้า เราต้องปักธูปหรือปักเทียนก่อนคะ
ปักเทียนก่อนจ้า
ปักเทียนก่อน
ปักเทียนข้างนี้หนึ่งอันนะแล้วก็มาเทียนข้างนี้อีกหนึ่งอัน
อ๋อ
เอา
ครับ
นี่ไง
นี่ไงเวลาไปไหว้บางที่นะปักด้วยกันไปเลย
ครับ
อ๋อต้องแยกเป็นอย่างนี้
ครับเขาถึงมีสองข้างครับ
อ๋อโถ
อ๋อ
ซ้ายขวาครับ
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เนาะ
แล้วก็ปักธูปด้านนี้ได้เลยครับกระถางใหญ่นี่ครับ
ก็คือปักที่ตรงกลางนี่แหละ
ปักที่ตรงกลางนะครับอีกที่เหลือก็คือก็ปักอย่างละสามละสามครับผม
อืม
โอเคต่อไปนี่คือไปหาอากงแล้วใช่ไหมฮะ
ไปหากงเป็นการขอพรโดยไม่ต้องใช้ธูปก็ได้ครับเป็นการขอพรต่อหน้าเพื่อมองพระเนตรก็คือตาขององค์เฮ่งเจียเลย
อ๋อ แต่พอเวลามองตาอากงแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามี
เออ
รู้สึกมี
พลังอ่ะ
ใช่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 
พลัง
อืม
เราจะรู้สึกฮึกเหิมว่า
เหมือนเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะพี่
อืมอืม
ใช่เหมือนมีชีวิตใช่
ขวัญ
อืมโอเคงั้นไปหาอากงด้าน
ไปหากง
ค่ะ
ในป่ะฮะ
ด้านในกัน
ย่อเลยเฮ้ยอะไรอะไรอะมีอะไรอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคล็ดลับนะครับสำคัญมากๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ฮ่องกงก็ตาม
เออ
ครับ
เวลาเข้าศาลเจ้าต้อง